สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวตุ๊กตาออกมานาเนาะจ้า มาเปิดคลิปอยู่นา เดี๋ยวเฮาสิตัดกล้วยเนาะจ้า สิเอาไปมื้อละสองเคียเนาะ กล้วยสาวตุ๊กตากะเป็นเคียบ่ค่อยหลายหวีปานใด แต่ว่าหั่นเป็นเกือบทุกต้นเลยจ้า กล้วยปีนี้ประมาณ 40-50 เคียพุ้นล่ะ พุ้นลงไปหมดเนาะจ้า แล้วสาวตุ๊กตาสิออกไป อ้อมไปตัดนี่ก่อน เป็นหลายเคีย แต่เคียละบ่หลายหวีเนาะ สองสามหวีก็มีเนาะจ้ะ อันนี้เป็นกล้วยข้าวก่ำสาวตุ๊กตาเด้อนะ นี่จ้ะ เป็นสีดำเนาะจ้ะ กล้วยหอม กล้วยหอมดำ กล้วยหอมข้าวก่ำประมาณนี้ล่ะเนาะ สาวตุ๊กตาสิไปตัด นี่ก็เป็นหญ้าเนาะ หก มันกะเกี่ยว กินบ่ทัน บ่แม่นหยังดอก ก็บ่ได้เก็บไปนำล่ะ จ้ะ กระเจียว บ่มีผู้กินเนาะจ้ะ ทั้งสาวตุ๊กตาก็อยู่ผู้เดียวนำ ปล่อยให้มันอันนี้อยู่พุ้นนะ บ่มีผู้ใดมาเก็บเอา เบิ่งบักเขียบเนาะจ้ะ มาพอเก็บไป ลูกอันนี้ก็บ่ได้ถาง เบิ่งบักเขียบจ้ะ มันพอเก็บไป กำลังเนาะจ้ะ กำลังสีตาตี เขียบกะดกอยู่จ้านะ อีกสักอาทิตย์หนึ่ง เฮาสิตัดไปก่อนสองเคีย นี่จ้ะ เฮาสิตัดอันนี้ไปบ่ม พอเอาแล้วล่ะ หั่น มันบ่มีกล้วยกินเนาะจ้ะ เดี๋ยวสาวตุ๊กตากะสิตัดเคียนี่เนาะจ้า ลงก่อน บ่ได้เอาขากล้องมานำ แล้วตัดสองเทื่อเอา นี่จ้า ขออนุญาตตัดก่อนเนาะจ้ะ นี่จ้า เฮาก็แล้วแล้ว เฮาก็ตัดออกแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิไปตัดอีกเคียหนึ่ง นี่พุ้นเนาะจ้ะ เพราะว่าตุ๊กเอาซาเล้งมา เอ้ย ตุ๊กเอามอเตอร์ไซค์มาเนาะจ้ะ ก็จะเอาไปบ่ได้ ว่าสิเอาสองเคียไปก่อน ว่าหญ้าก็ทันได้มาตัดให้งัวอยู่จ้ะ ย่างยาก บ่ทันได้เต็มปานใดดอก แต่ว่าหั้นจะเอาไปบ่มไว้กินเนาะจ้ะ คันเอามีดประตูมาก็จะไคอยู่ นี่จ้า แล้วแล้วเนาะ แล้วเราก็จะ จ้า มื้อนี้สาวตุ๊กตาเอาไปสองเคียจ้ะ ลงไปพุ้นก็ยังอีกอยู่ หลายเคียอยู่จ้ะ ถ่ายบรรยากาศอยู่นาเนาะจ้า อันนี้ทุกปีปลูกมัน ปีนี้ใส่ข้าวเนาะจ้ะ มันกำลังออกเคียอีก ต้นนี้ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนแลงแล้วจ้ะ ฝนตกริน สาวตุ๊กตาก็สิได้เข้าเมือแล้วจ้า ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า